เขาเป็นอันนี้ เนี่ยมาดูนี่ที่เมื่อเช้าเราคุยกันนี่ ผ่ามาแล้วนะเราเรียกว่าพังผืดมันรัด แต่เขาผ่ามาแล้วมันจะชา นะจริงๆก่อนที่เราจะ ไปผ่านะถ้ามันชาเนี่ยนะ ก็มันชาเหมือนที่บอก อันเนี้ย เห็นไหม เหมือนมีอะไรมัดไว้อย่างเงี้ยพังผืดมันรัดอย่างนี้นะมันมัดฝั่งนี้ด้วยนะเห็นไหม เวลาที่ใช้งานบ่อยๆซักผ้าอะไรบ่อยๆอย่างเงี้ย มันก็รัดแน่นเลยมันก็ชาใช่ไหมแต่เนื่องจากข้างหน้ามันหนากว่ามันก็ชาด้านหน้า นะอาจจะชา3 นิ้ว ชา2 นิ้วนี่อย่างเงี้ยชา มันรัดตรงนี้ก็ผ่าตรงนี้เลยใช่ไหม ผ่าเอาเส้นออกเลยผ่าพังผืดปื๊ด ออกเลยเนี่ยคราวนี้เวลาผ่านะมันก็จะอาจจะ มีรอยแผลบางทีมันก็ชาใหม่ได้ไปกดชาแป๊บๆได้เหมือนกันนะ เวลาเรารักษาเนี่ยถ้ายังไม่ผ่าเนี่ยเราก็คลายมันอย่างนี้มันอย่างนี้ใช่ไหมก็คลายมัน นะทิศทางก็เกาะเขาเกาะอย่างนี้ใช่ไหม เราจะมาคลายอย่างนี้ไม่ได้นะอย่างเงี้ย มันจะเป็นยังไงถ้าคลายอย่างเงี้ย ยิ่งไปถูมันบางคืนก็ยิ่ง มันก็ยิ่งรัดแน่นมากขึ้นใช่เราต้องคลายในทิศทางเขาเป็นอย่างนี้ นะการไม่งั้นการที่เราจะคลายก็คือคลายอย่างนี้ ถูอย่างนี้ไง ถูอย่างนี้นะเนี่ย ถูเหมือนกับว่าคล้ายๆกับ ไปแนวตามรอบมือของไม่ใช่เฉพาะตรงนี้อย่างเดียว นะเราต้องเอารอบมือ นะส่วนตรงนี้ ทิศทางเป็นอย่างนี้ได้ เนี่ย แนวเส้นมันเป็นอย่างนี้ได้ เพราะมันแผ่มาอย่างนี้ใช่ไหม เราถูอย่างนี้ได้ แต่อย่างนี้อย่าถูอย่างนี้ ให้ถูอย่างนี้ได้อย่างเงี้ย แผ่อย่างเงี้ย นะส่วนตรงนี้ทำยังไงต่อไปแล้วคลายกล้ามเนื้อมันด้วย เห็นไหมกดคลาย กี่เส้นนะ อย่างดีที่จำได้นะ3 เส้น แถมอีกเส้นหนึ่งก็คือตรงแถวนี้ให้หน่อยหนึ่งถ้าเป็นตัวนี้นะคลายก่อนนะ คลายให้หมดเลยนะแล้วก็ถูอย่าลืมนะ จริงๆอาจารย์ว่าถูอย่างเงี้ยมันไม่ค่อย ถนัดเท่าไหร่ ถ้าจะให้ถนัดจริงๆคือต้องนอนคว่ำ นอนคว่ำสินะนอนคว่ำจะพอดีมากเลยอย่างนี้นะ เอามือไว้อย่างนี้ นี่มาดูนี่เนี่ยจะพอดีเลยนี่ เราก็จับอย่างนี้เวลารักษาใครหันหน้าด้านนู้นได้ ถ้าหันหน้ามาดูหมอแล้วตกใจก็อย่างนั้น จดอย่างนี้ นะอย่างนี้นะถูกพอดีเลยเนี่ย แนวเนี่ยแนวนี้ขอพอดีเลย ส่วนตัวนี้ก็กดได้ แนวนี้ให้กดนะ แต่นี้ให้ถู ส่วนแนวนี้ก็คือกดแนวนี้ได้ถูอย่างนี้ได้ แล้วก็ลองคลายดู แล้วก็ดึงดู เอาลงอีกสิ ไม่จิตเท่าไหร่นะ นะลองดูนะลองทำท่า นอนคว่ำนี่นะนักเรียน ดูอย่างนี้นะ พัดฝ่ามือจะได้หาย อ่ะโอเค